หนีซอมบี้ยังไม่พอบางทียังต้องหนีเพื่อนตัวเองอีก Severland เป็นเกมเอาตัวรอดที่จะพาเราเข้าไปอยู่ในโลกหลังภัยพิบัติ เมื่อฝนแดงตกลงมาคนเกือบ 90% ก็กลายเป็นซอมบี้ และเราคือหนึ่งในส่วนน้อยที่ยังไม่ติดเชื้อ ในเกมนี้เราจะได้สำรวจแผนที่ขนาด 24 คูณ 24 กิโลเมตร ซึ่งใหญ่มากๆ นอกจากจะต้องเอาตัวรอดจากฝูงซอมบี้แล้ว เรายังต้องหาของเพื่อเอามา craft เป็นอาวุธ ยิ่งใช้ของที่หายากมารวมกันก็จะได้อาวุธที่โหดขึ้น แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเราหนีแล้วไม่รอดถูกซอมบี้กัด เกมก็ยังไม่จบนะ เพราะว่าเราจะได้กลายเป็นเซตซึ่งเป็นการเล่นอีกมุมมองหนึ่งเราจะได้กลายเป็นซอมบี้แล้วก็ออกล่าอีกด้วย ตัวเกมสามารถเลือกเล่นคนเดียว หรือว่าจะเล่นกับเพื่อนก็สนุกไปอีกแบบ เพราะนอกจากจะต้องช่วยกันเอาชีวิตรอดแล้ว ถ้าเกิดมีใครสักคนโดนกัดแล้วหักหลังมาไล่กัดเราต่อเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ตลกแล้วก็สนุกมากแน่ๆ ตัวเกมมีแผนจะเปิดให้เล่นบน PC ส่วนวันวางจำหน่ายตอนนี้ยังไม่มีประกาศออกมา ถ้าใครสนใจอยากเล่นก็ไปกด wish list ทิ้งไว้ได้บน Steam นะ